หยุดตัดข้าวได้แล้ว ครับผม ครับผมก็สวัสดีครับ ก็วันนี้มีโอกาสมา เดินดูแปลงนานะครับ ก็ถือโอกาสมานั่งพักแล้วก็มาพูดคุยนะครับ ในเรื่องของประเด็นการตัดข้าว นะครับ เพราะยังมีหลายท่านนะครับที่ยังสอบถามเข้ามานะครับว่า ช่วงนี้ตัดข้าวได้ไหมนะครับ หรือหว่านข้าวช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาแล้วยังตัดข้าวได้ไหมนะครับ ตอนนี้ก็คือ หลังวันที่ ยี่สิบ กันยายนแล้วนะครับเนาะนับวันที่ผมอัดคลิปนี้ก็คือประมาณวันที่ ยี่สิบสาม กันยานะครับ ก็ช่วงนี้ก็คือ งดตัดข้าวแล้วนะครับ ปกติก็คืองดตัดข้าวตั้งแต่ ต้นเดือนกันยามาแล้วเนาะนะครับ เพราะว่า ข้าวนาปีนะครับ จะหว่านช้าหว่านเร็วก็เก็บเกี่ยวพร้อมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวดอข้าวกลางหรือข้าวงันนะครับ ข้าวหนักข้าวเบา เพราะนั้นนะครับ คนที่หว่านข้าวไม่ว่าจะช่วงไหนก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้หยุดตัดข้าวได้แล้วนะครับ ก็ สืบเนื่องจากที่ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องการตัดข้าวนะครับ แล้วก็มีหลายคนนะครับที่สอบถามเข้ามาในเรื่องของการตัดข้าวไม่ว่าจะเป็นอายุข้าวนะครับ หรือตัดข้าวช่วงไหนดีนะครับ ผมก็ วันนี้ก็มีโอกาสมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับ โดยปกติแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวทำความเข้าใจนะครับในเรื่องของข้าวนะครับ โดยเฉพาะ ข้าวนาปีนะครับเนาะผมพูดข้าวนาปีเป็นหลักนะครับ ข้าวนาปีนะครับ จะหว่านช้าหว่านเร็วก็เก็บเกี่ยวพร้อมกันนะครับ เพราะนั้นนะครับ ในการตัดข้าวนะครับ ผมจะ ดูที่อายุแล้วก็ช่วงเวลาเนาะนะครับ โดยเฉพาะห่วงเวลานะครับของการตัดข้าวเป็นหลักนะครับ จะไม่ได้นับว่ากี่วันกี่เดือนนะครับ ถึงค่อยตัดนะครับ ตัดช้าตัดเร็วมันก็มีผลนะครับ อย่างเช่นนะครับที่ผมอยู่นะครับ ก็คือที่แปลงนาแปลงนี้นะครับเนี่ยก็อยู่ที่อำเภอเต่างอย นะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งแถบนี้นะครับก็จะหว่านข้าวนาปีนะครับ เป็นหลัก นะครับ จะไม่ค่อยมีนาปังเนาะนะครับ เพราะนั้นนะครับข้าวนาปีแถวนี้นะนะครับ ก็คือส่วนมากก็คือจะ หว่านข้าวพวกข้าวกขหกนะครับ ข้าวเหนียวหรือ ข้าวเจ้านะครับมะลิหนึ่งศูนย์ห้าหรือ ข้าวเจ้ากลางนะครับ เป็นหลักนะครับ เพราะนั้นนะครับห่วงเวลาในการหว่านข้าวก็อยู่ที่ช่วงเดือนพฤษภานะครับ มิถุนาแล้วก็กรกฎานะครับ อยู่ในช่วงนี้นะครับ แล้วจะไปเก็บเกี่ยวนะครับ ถ้าเป็นข้าวกลางก็จะไปเก็บเกี่ยวในห่วงประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ตุลานะครับ ก็คือประมาณสิ้นเดือนตุลานะครับ ในส่วนของข้าวงันนะครับ หรือข้าวหนักก็จะไปเก็บเกี่ยวในห่วงประมาณกลางเดือนพฤศจิกาก็คือประมาณวันที่ สิบห้า พฤศจิกานะครับ เพราะนั้นนะครับ ช่วงเวลาในการตัดข้าวจึงมีส่วนสำคัญมากนะครับ เพราะว่าถ้าเราตัด ช้าไปนะครับเนาะข้าวออกรวงก็จะสั้นนะครับรวงสั้น นะครับหรือบางทีข้าวตายไปเลยนะครับกรณีถ้าข้าวกลมแล้วหรือตั้งท้องนะครับคราวนี้นะครับในห้วงที่เหมาะสมนะครับในการตัดข้าว นะครับก็คือช่วงเวลาที่ที่ผมแนะนำก็คืออยู่ในช่วงระหว่างกลางเดือนกรกฎานะครับจนถึง กลางเดือนสิงหาช่วงนี้จะเหมาะที่สุดนะครับหรือเลทได้ก็คือประมาณปลายเดือนสิงหาอันนี้คือคือแถบอีสานตอนบนนะครับแต่ถ้าเกิดแถบอีสานตอนใต้ก็จะไปเก็บเกี่ยวข้าวประมาณ กลางเดือนธันวาคมก็คือจะ ห่างจาก โซนอีสานตอนบนก็คือสกลนครนะครับที่ผมอยู่ประมาณหนึ่งเดือนเพราะนั้นนะครับเขาก็อาจจะตัดข้าวได้ถึงต้นเดือนกันยาเขาจะตัดข้าวในในห้วงนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้า เลยนะครับกลางเดือนกันยามาแล้วเขาจะไม่ตัดไม่ว่าจะเป็นอยู่เขตไหนก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าข้าวจะเตรียมออกรวงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ การตัดข้าวนะครับต้องมีเวลาให้ข้าวนะครับได้สร้างลำต้นนะครับสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนข้าว ตั้งท้องแล้วก็ชูรวงนะครับเพราะนั้นนะครับห้วงเวลาที่ผมแนะนำมันจึงจึงเหมาะสมเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้านับอายุเนาะนะครับถ้าหลายคนเคยถามว่าข้าวอายุกี่เดือนถึงตัดนะครับถ้าเราหว่านช่วงเดือน พฤษภานะครับมิถุนาหรือกรกฎานะครับเนาะช่วงที่ผมแนะนำก็คือกลางเดือน กรกฎาถึงกลางเดือนสิงหาช่วงนี้นะครับถ้าเราหว่านข้าวช่วงเดือนพฤษภาแล้วก็นำมาพฤษภามิถุนากรกฎานะครับก็จะสามเดือนนะครับเพราะนั้นข้าวสามเดือนก็ตัดได้นะครับถ้าหว่านตั้งแต่ เดือนพฤษภานะครับถ้าหว่านเดือนมิถุนาก็สองเดือนถ้าหว่านเดือนกรกฎาก็หนึ่งเดือนเพราะนั้นนะครับอายุข้าวหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนก็ตัดได้นะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับการหว่านช้าหว่านเร็วนะครับแต่ห้วงเวลานี้มันสำคัญนะครับห้วงเวลานะครับในในในห้วง ประมาณ กลางเดือนกรกฎานะครับมาจนถึงกลางเดือนสิงหาช่วงนี้ก็คืออายุข้าวมันจะพอดีนะครับสองเดือนนะครับประมาณนี้นะครับเฉลี่ยประมาณสองเดือนแล้วในขณะเดียวกันนะครับพวกหญ้า นะครับหญ้าก็จะออกดอกนะครับโดยเฉพาะ หญ้าผือนะครับคือคือหญ้ามันก็จะมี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 ช่วงเวลาของมันนะครับในการออกดอกนะครับหญ้าที่ออกดอกก่อนก็จะเป็นหญ้าผือถ้าเราสังเกตเนาะนะครับในแปลงนาหญ้าผือจะออกก่อนนะครับตามมาด้วยหญ้าขัดแดง นะครับเนาะแล้วก็หญ้าพวกหญ้าคล้ายๆต้นข้าวนะครับแล้วก็หญ้าเทียนนานะครับสุดท้ายก็พวกหญ้าไข่เขียดนะครับตัวเล็กก็คือจะออกดอกช้าสุดนะครับเพราะนั้นนะครับในห้วงเวลานี้นะครับ หญ้าออกดอกเราจะตัดข้าวนะครับมันจะพอดีเลยนะครับถ้าหญ้าออกดอกแล้วเราตัดนะครับหญ้าจะไม่เกิดอีกนะครับแต่หลายคนที่สอบถามว่าเอาตัดข้าวแล้วทำไมหญ้ายังออก แสดงว่าอาจจะตัดไม่ถูกห้วงเวลาก็คืออาจจะตัดก่อนเนาะ มีอายุประมาณประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนก็ออกดอกเกือบหมดเกือบทุกชนิดแล้วนะครับเพราะนั้นนะครับคนที่หว่านข้าวเร็วเช่นหว่านตั้งแต่เดือนพฤษภา นะครับหรือมิถุนายนนะครับหญ้าก็จะมาออกดอกช่วงประมาณ กลางๆหรือปลายๆเดือนกรกฎานะครับถึงต้นสิงหานะครับช่วงนี้เราก็ตัดพอดีเลยเนาะนะครับ เพราะนั้นนะครับแต่คนที่ตัดหลังจากวัน ที่หลังจากกลางเดือนสิงหาถามว่าตัดได้ไหมก็ตัดได้นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหามาจนถึงสิ้นเดือนแต่ว่าตัดสูงหน่อยนะครับเนี่ยอย่างเช่นต้นข้าวพวกนี้นะครับ นะครับถ้าตัดในห้วงเวลาที่ถูกต้องนะครับอย่างที่ผมแนะนำผมจะเน้นตัดที่ต้นข้าวนะครับไม่ได้ตัดใบก็คือตัดต่ำ นะครับถ้าเราสังเกตก็คือตัดเหนือจากระดับพื้นดินขึ้นมาประมาณสอง สองนิ้วหรือสองข้อมือเนาะหรือเหนือจากระดับน้ำนะถ้ามีน้ำก็คือเหนือระดับน้ำประมาณสองข้อมือแต่แนะนำว่าให้ตัดช่วงที่มีน้ำนะครับเพราะว่าเวลาเราตัดใบข้าวมันจะปกคลุมผิวน้ำนะครับทำให้ หญ้าไม่เกิดนะครับในขณะเดียวกันต้นข้าวมันก็จะแทงเร็ว นะครับเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าเราตัด ช้าหน่อยนะครับตัดช่วงประมาณปลายเดือนสิงหาหรือต้นเดือนกันยาก็อาจจะตัดสูงขึ้นมาก็คือตัดใบเขานะครับตัดเหนือกลีบใบนะครับเนี่ย อันนี้ก็คือแฉกใบเนาะเนี่ยมันจะเป็นแฉกแฉกแบบเนี้ย ครับเราก็ตัดเหนือแฉกใบขึ้นมานะครับเนาะตัดใบไม่ได้ตัดต้นนะครับ ตัดใบไม่ได้ตัดต้นก็สามารถตัดได้ตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาหรือต้นเดือนกันยานะครับจนถึงกลางเดือนกันยาก็จะตัดใบได้แต่ถ้าเกิดหลังจาก กลางเดือนกันยามาแล้วนะครับไม่แนะนำให้ตัดเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าข้าวมันก็ต้องการใช้ใบในการ สังเคราะห์แสงสร้างเม็ดคลอโรฟิลล์นะครับเพื่อที่จะสร้างพวก แป้งต่างๆนะครับหรือน้ำตาลกลูโคสเพื่อไป บำรุงรวงข้าวนะครับให้เมล็ดเขาเต่งตึงนะครับเพราะนั้นนะครับ ใครที่จะตัดข้าวในช่วงนี้แนะนำว่าห้ามตัดนะครับถึงแม้จะมีหญ้าหรือไม่มีหญ้าก็ห้ามตัดเด็ดขาดนะครับเว้นแต่บางคนอาจจะ หญ้าเยอะจริงๆแล้วมันสูงต้นข้าวตั้งแบบนี้แล้วก็ตัดสูงเลยนะครับเนี่ยตัดประมาณนี้ก็คือปลายข้าวนะครับปลายข้าวนะครับไม่ใช่ใบเนาะตัดที่ปลายข้าวเพื่อตัดเอาดอกหญ้าออกแล้วก็เขาเรียกตัดพวกข้าวดีดพวกนี้นะครับเนาะถ้าแถวภาคกลางเขาจะตัดข้าวดีดนะครับก็จะตัดช่วงประมาณนี้เนาะ นะครับตัดช่วงประมาณ กลางๆเดือนกันยาจนถึงปลายเดือนกันยานะครับก็แล้วแต่พื้นที่เพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็อาจจะทำนาที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับเพราะนั้นนะครับในแถบอีสานว่าตอนบนตอนเหนือตอนล่างตอนนี้ก็คืองดตัดข้าวเด็ดขาดนะครับจะแม้ว่าคุณจะหว่านข้าวในช่วงเดือนสิงหาหรือเดือนกรกฎานะครับ ก็ห้ามตัดเพราะว่าอย่างที่ผมว่าก็คือหว่านช้าหว่านเร็วนะครับข้าวก็พร้อมออกรวงแล้วนะครับข้าวพวกนี้นะครับถ้าเป็นข้าวเจ้ากลางนะครับก็จะไปชูรวงอยู่ที่ประมาณวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กันยายนนะครับแล้วจะไปเก็บเกี่ยวประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ตุลาคมช้าสุดก็คือไม่เกินสิ้นเดือนตุลาคมนะครับในขณะที่ข้าวกขหกนะครับก็จะไปชูรวงประมาณวันที่ สิบถึงสิบห้า ตุลาคมแล้วก็จะไปเก็บเกี่ยวประมาณวันที่ สิบถึงสิบห้า พฤศจิกายนนะครับเพราะนั้นเราก็นับ ถอยหลังมานะครับอย่างละ สามสิบ วัน สามสิบ วัน สามสิบ วันนะครับก่อนตัดเพื่อให้ข้าวตั้งท้องอย่างเช่นนะครับถ้าข้าวกข หกตัวนี้นะครับไปเก็บเกี่ยววันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับข้าวชูรวงก็นับออกมา ยี่สิบแปด วันถึง สามสิบ วันก็คือ หนึ่ง เดือนเนาะก็จะไปชูรวงวันที่ประมาณที่ สิบเนาะนะครับ สิบถึงสิบห้า นะครับเดือนตุลาคม เพราะนั้นนะครับ ย้อนไปก่อนข้าวตั้งท้อง สามสิบ วันนะครับก็คือประมาณวันที่ สิบถึงสิบห้า กันยายนนะครับเพราะนั้นนะครับ สิบถึงสิบห้า กันยายนนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ตัดเพราะช่วงนี้คือเป็นช่วงที่ที่ที่เราต้องใส่ปุ๋ยนะครับบำรุง ต้นข้าวนะครับบำรุงท้องนะครับก่อนข้าวชูรวงเพราะใส่ปุ๋ยนะครับส่วนมากเวลาผมใส่ปุ๋ยช่วงข้าวตั้งท้องนะหรือข้าวชูรวงผมจะใส่ก่อนข้าวตั้งท้องหรือข้าวชูรวงอยู่ไม่น้อยกว่า สามสิบ วันเพื่อ ให้มันไปบำรุงลำต้นถ้าลำต้นสมบูรณ์นะครับรวงข้าวเวลามันอุ้มท้องเนี่ยเห็นไหม มันก็จะใหญ่นะครับเนี่ยอุ้มท้องมันก็ท้องมันจะกลมใหญ่แล้ว รวงเขาจะเยอะนะครับแล้วเขาจะทำให้เมล็ดเขาเต็มนะครับรวงยาวเนาะนะครับวันนี้ก็ มีโอกาสนะครับมาพูดคุยในเรื่องของการตัดข้าวนะครับเพราะยังมีหลายคนที่สอบถามเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับก็บอกว่าหยุดตัดข้าวได้แล้วนะครับผมก็ สำหรับท่านใดที่มีข้อแลกเปลี่ยนข้อสงสัยในเรื่องของการตัดข้าวการใส่ปุ๋ยนะครับการทำนาก็สามารถ พิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับยินดีพูดคุยและก็แลกเปลี่ยนเนาะนะครับองค์ความรู้กันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมเอาไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ